อายุ 22 ยังสูงได้อยู่หรือเปล่าครับ ผมสูงแค่ 170 เองครับ อยากสูง 180 นะครับ อีก 10 เซน อีก 10 เซนกับอายุ 22 นะ ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะว่า 22 เนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยกระดูกอาจจะเริ่มปิดนะครับ คือมันจะไม่ค่อยสูงแล้ว แต่ว่าสำหรับบางคนที่อาจจะมีภาวะสูงช้ากว่าปกตินะ ก็อาจจะยังสูงได้อีกนะ ครูสายฟ้าจะแนะนำให้ทุกคนนั้นฝึกออกกำลังกายพัฒนาความสูงไปถึง 25 เลย จะบอกอย่างนี้เลยนะ ถ้าผู้หญิงก็ 20 ถึง 21 เนี่ย พยายามฝึกให้ไปตันอยู่ตรงนั้นเลยนะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะมีเป็นคนที่สูงช้ากว่าปกติก็เป็นได้นะ ดังนั้นแนะนำให้ฝึกถึง 25 เลย แล้วก็อีก 10 เซนสำหรับ 22 เนี่ยอาจจะไม่ถึงแล้วนะครับ อาจจะไม่ถึงแล้ว แต่ว่าถ้าสักประมาณ 4 เซน 5 เซนนะ อยู่ที่การฝึกของเราด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะยังพัฒนาได้นะ แต่ว่าอีก 10 เซนเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปแล้วนะครับสำหรับอายุ 22 นะ